การจับจ่ายของประชาชนภายในงานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่ยังชะลอตัว แม้บรรยากาศจะไม่คึกคักเหมือนเช่นปีที่ผ่านมา แต่กระทรวงพาณิชย์ในฐานะผู้จัดงาน ก็หวังว่าจะมีส่วนในการกระตุ้นการซื้อขายของประชาชน ในฐานะผู้บริโภคให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง
คือรู้สึกว่าเรามีตัวเลือกเยอะขึ้นน่ะค่ะ คือชอบงานแบบนี้เนาะ <chuckles> แอนต่อ
ของเราเราว่า safe นะอย่างแบบเมื่อกี้ที่เราไปซื้อของมีร้านหนึ่งที่มาจากเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นปกติก็อาจจะต้องไปซื้อที่เชียงใหม่หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเขาจัดงานแบบนี้เราก็จะได้ซื้อกับเขาเลยแล้วก็ราคาก็เขาบอกว่าขายที่เชียงใหม่อาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าที่เชียงใหม่ก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะขายนักท่องเที่ยวก็ราคาก็อาจจะเพิ่มไปอีกแต่ว่ามาขายในงานนี้ก็จะถูกลงอะไรเงี้ยค่ะ
อาภรณ์ระบอบเจ้าของร้านผ้าฝ้ายในจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในผู้ประกอบการที่ร่วมจัดแสดงสินค้าภายในงานของกระทรวงพาณิชย์ แม้ทางจังหวัดจะจัดสรรงบประมาณให้ในแต่ละครั้ง แต่อาภรณ์ยังต้องแบกรับภาระค่าขนส่ง ค่าห้องพัก และค่าอาหารเองถึงวันละ 1,000 บาท และการออกร้านในแต่ละงาน ทางจังหวัดจะจับฉลากเพื่อเลือกตัวแทนร้านในแต่ละประเภท โดยมีโควต้าให้ไม่เกิน 20 ร้าน ทำให้แต่ละเดือนมีรายได้ไม่มั่นคงยิ่งปีนี้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนลดลง ทำให้ร้านผ้าฝ้ายของอาภรณ์มีลูกค้าน้อยลงตามไปด้วย
เสื้อผ้าเกี่ยวกับผ้าฝ้าย อย่างที่สวมใส่นะคะเป็นผ้าฝ้ายคอตตอน 100% และจะเน้นงานถักตกแต่งด้วยโครเชต์ดังนั้นทั้งนี้พี่ต้องขอกราบขอบพระคุณหน่วยงานของพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่ ผู้บริหารของพัฒนาชุมชนเชียงใหม่ ที่ได้พยายามหาโอกาสให้ผู้ประกอบการได้มาออกแสดงสินค้าเพื่อที่จะช่วยสร้างรายได้เพื่อเป็นการพยุงฐานะ ระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ถ้าเราอยู่ได้ชาวบ้านก็อยู่ได้
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ แม้จะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ทำให้การซื้อขายของประชาชนกระเตื้องขึ้นบ้าง แต่การวางแผนธุรกิจของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ถือเป็นหัวใจสำคัญ เพราะหากไม่สามารถวางแผนรับมือกับภาวะขาดทุนสะสมได้ ก็อาจประสบปัญหาในช่วงเศรษฐกิจซบเซารุนแรง จนอาจถึงขั้นต้องยกเลิกกิจการได้ สาวลักษณ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพ ณชนกเตมัยสมิธิ ข่าว5หน้า1รายงาน